เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.วันนี้อยู่กับคุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดชเอียดปุ่มครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณณัฐเดชนะคะแน่นอนว่าจะเจอกับรายการของเราก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันและแน่นอนว่าครม.ตอนนี้เรียกว่าฝุ่นตลบเลยคุณณัฐเดชคุณผู้ฟังยังคงไม่ลงตัวนะคะแต่ที่แน่ๆเลยทางนายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็คือคุณแพทองธารก็ออกมาบอกแล้วว่าสัปดาห์นี้จะได้เห็นหน้าเห็นตากันอย่างแน่นอนสำหรับครม.ชุดใหม่นะคะ
ครับ ก็ว่าด้วยเรื่องของนายกรัฐมนตรีนี่แหละครับ ก็ต้องมาติดตามกัน อย่างเช่นทางฝ่ายบริหารเองนะครับ ทางนายกรัฐมนตรีก็ได้ขอบคุณผู้นำ4ประเทศที่ ถือว่ามาแสดงความยินดี แล้วก็แสดงความเชื่อมั่นในการที่จะสานต่อทำงานกับรัฐบาลชุดนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ความเคลื่อนไหวทางฝ่ายนิติบัญญัติก็ไปติดตามกันต่อกับกรณีการเลือกตั้งซ่อมครับ คุณณดาวคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ของ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีหลังจากที่ทางด้านของนายปฏิพัฒน์สันติพาดา สส.จังหวัดพิษณุโลกก็ได้พ้นจากตำแหน่งสส.ด้วย แล้วก็ตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1ด้วยจากคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ
ตลอดจน มีประเด็นของการทำงานของฝ่ายค้านวางแนวทางหลังจากได้รัฐบาลชุดใหม่
ค่ะ
ซึ่งทางด้านของประธานวิปฝ่ายค้านก็พูดถึงการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งทุกวันพฤหัสบดีเนี่ยก็จะมีการพิจารณากระทู้ถามและแน่นอนนะครับ ก็ออกมาบอกนะครับว่าสัปดาห์นี้จะยังไม่มีการตั้งกระทู้ถามไปยังรัฐบาล เพราะว่าต้องการรอครม.ชุดใหม่เข้ามาทำหน้าที่ก่อนครับ
ค่ะ ค่ะก่อนจะไปติดตามเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัตินะคะมาดูความเคลื่อนไหวจากทางนายกรัฐมนตรีคนใหม่ค่ะคุณแพทองธารชินวัตรก็เรียกว่าขอบคุณผู้นำ4ประเทศด้วยกันก็มีทั้งอินเดียอินโดนีเซียมาลดีฟแล้วก็สหรัฐนะคะโดยมีการขอบคุณพูดคุยกันผ่านทาง X นะคะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่สามารถตอบโต้กันได้อย่างรวดเร็วนะคะโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีค่ะมีการรีโพสต์ X ถึงนเรนทราโมดีนะคะนายกรัฐมนตรีของอินเดียซึ่งก็ได้โพสต์แสดงความยินดีนะคะที่นางสาวแพทองธารรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทยแล้วก็อวยพรให้ดำรงตำแหน่งประสบความสำเร็จนเรนทราค่ะยังหวังว่าจะได้ร่วมงานกับนายกของไทยด้วยเพื่อกระชับความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างกัน ก็ตั้งอยู่บนรากฐานอันแข็งแกร่งของอารยธรรม วัฒนธรรม และความเชื่อมโยงระหว่างประชาชนของทั้งอินเดียและประเทศไทยค่ะ โดยคุณแพทองธารเองก็ขอบคุณสำหรับแสดงข้อความแสดงความยินดีนี้ แล้วก็เชื่อว่าจะสามารถทำงานร่วมกันกับนายกรัฐมนตรีของอินเดียได้ เพื่อเสริมสร้างและกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายให้เข้มแข็งและแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการค้าการลงทุน วัฒนธรรม การติดต่อระหว่างประชาชน การท่องเที่ยวด้วย รวมทั้งยังมีในส่วนของการปรับเพิ่มเที่ยวบินในการเดินทางระหว่างกันด้วย พร้อมกันนี้ก็มั่นใจค่ะว่าจะสามารถต่อยอดความร่วมมือที่มี แล้วก็แสวงหาความร่วมมือที่มีศักยภาพเพื่อขยายโอกาสให้ประชาชนของทั้งสองประเทศต่อไปได้ค่ะ
ขณะที่ทางด้านของประธานาธิบดีโจโกวิโดโดนะครับของอินโดนีเซียก็โพสต์ข้อความผ่านแอปพลิเคชัน X เช่นเดียวกันแสดงความยินดีกับนางสาวแพทองธารที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31ของประเทศไทย โดยเชื่อว่าความสามารถในการเป็นผู้นำภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารทั้งอินโดนีเซียและไทยก็จะยังคงความสัมพันธ์ทั้งทวิภาคีที่แน่นแฟ้นรวมถึงการเสริมสร้างความร่วมมือภายในอาเซียน นายกรัฐมนตรีของไทยก็รีโพสต์ X นะครับขอบคุณประธานาธิบดีอินโดนีเซียที่อวยพรพร้อมกับย้ำว่าไทยและอินโดนีเซียนั้นเป็นมิตรและหุ้นส่วนที่ดีในอาเซียนและในโอกาสที่ทั้งสองประเทศจะเฉลิมฉลองครบรอบ 75 ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตในปี 2568 รัฐบาลไทยพร้อมส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันเพื่อให้ประโยชน์สำหรับประเทศและประชาชนรวมไปถึงภูมิภาคต่อไปด้วยครับ
เช่นเดียวกับดร.โมฮัมเหม็ด มูอิซูนะคะ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมาลดีฟค่ะ ก็โพสต์ข้อความผ่านแอปพลิเคชัน X เช่นเดียวกัน แสดงความยินดีกับนางสาวแพทองธารนะคะ พร้อมเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยพร้อมที่จะเข้าสู่ยุคใหม่แห่งความเจริญรุ่งเรืองภายใต้ผู้นำที่มีความสามารถ และก็หวังว่าจะได้ทำงานร่วมกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์ นางสาวแพทองธารก็รีโพสต์ตอบขอบคุณประธานาธิบดีแห่งมาลดีฟนะคะสำหรับการแสดงความยินดีในครั้งนี้ แล้วก็เชื่อมั่นว่าประเทศไทยให้คุณค่ากับความสัมพันธ์อันยาวนานที่มีกับมาลดีฟด้วย หวังว่าจะได้ร่วมงานกันเพื่อยกระดับความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันในทุกๆภาคส่วนค่ะ
มาดูทางด้านสหรัฐอเมริกากันบ้างครับกับนางแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน X เช่นเดียวกันแสดงความยินดีกับนางสาวแพทองธารที่ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยและหวังว่าจะมีส่วนร่วมกับนายกรัฐมนตรีในการกระชับความเป็นพันธมิตรที่ยั่งยืนระหว่างอเมริกาแล้วก็ไทย ทางด้านของนางสาวแพทองธารก็ได้รีโพสต์ขอบคุณและยืนยันนะครับว่าพร้อมจะทำงานร่วมกับสหรัฐเพื่อเสริมสร้างความเป็นพันธมิตรระหว่างไทยและสหรัฐที่มีมาอย่างยาวนานรวมทั้งผลักดันความเป็นหุ้นส่วนในหลากหลายมิติให้ก้าวหน้าเพื่อประโยชน์ของประเทศประชาชนแล้วก็ภูมิภาคต่อไปครับ
ค่ะซึ่งแอปพลิเคชันนี้ก็เรียกว่าเวลา โพสต์ทีนึงเนี่ยก็จะมีคนมากมายเลยที่ได้ สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมแล้วก็ได้มองเห็นด้วยเนาะแล้วก็ในส่วนของการตอบโต้ก็แน่นอนเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ได้ดูได้ด้วยว่าเขาโพสต์อะไรมีการรีโพสต์ตอบกลับว่าอะไรนี่ก็ถือว่าเป็นการสื่อสารของผู้นำระดับประเทศนะคะที่มีการพูดคุยกันโดยใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะนี่ก็เป็นช่วงแรกค่ะสำหรับช่วงหน้าช่วงจับกระแสนิติบัญญัติพาไปติดตามการเลือกตั้งซ่อมสสเขต1พิษณุโลกที่กกต.ก็เคาะออกมาแล้ว15กันยายนค่ะแล้วก็รวมถึงความคืบหน้าของวิปฝ่ายค้านด้วยในการแนวทางหลังจากที่ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ติดตามช่วงหน้าจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ
ครับ ติดตามกันต่อกับจับกระแสนิติบัญญัติครับอย่างที่คุณทัดดาวบอกไว้ว่าพาคุณผู้ฟังมาติดตามกับกรณีของการเลือกตั้งซ่อมสสเขต1จังหวัดพิษณุโลกนะครับหลังจากที่นายปฏิพัฒน์สันติพาดาได้พ้นจาก ความเป็นสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรนะครับหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีการยุบพรรคก้าวไกลครับ
ค่ะซึ่งมติกกต.นะคะก็เคาะให้วันที่15กันยายนนี้ค่ะเป็นวันเลือกตั้งซ่อมสสเขต1จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็มีมติกำหนดให้ในวันอาทิตย์ที่15กันยายนค่ะเลือกตั้งตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นแล้วก็มีกำหนดเปิดรับสมัครเลือกตั้งในวันที่21ก็คือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึง25สิงหาคมนี้ตั้งแต่เวลา8โมงเช้าถึง 16:30 น.ณสถานที่ที่ผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเขตกำหนดนะคะโดยหลังจากนี้ค่ะทางด้านของประธานกกต.นายอิทธิพรบุญประคองค่ะก็จะได้ลงนามในประกาศกกต.เรื่องการกำหนดวันเลือกตั้งและวันรับสมัครเลือกตั้งสสจังหวัดพิษณุโลกเขตเลือกตั้งที่1ก่อนจะประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อให้มีผลใช้บังคับต่อไปค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจจะสมัครรับเลือกตั้งจะต้องยื่นใบสมัครพร้อมหลักฐานประกอบไปด้วยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านใบรับรองแพทย์หนังสือรับรองการส่งผู้สมัครแบบแบ่งเขตของหัวหน้าพรรคการเมืองที่ต้องมีคำรับรองว่าได้ดำเนินการถูกต้องครบถ้วนตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองครับ หลักฐานการเสียภาษีปี 2563 2564 และ 2565 ของผู้สมัคร รูปถ่ายหน้าตรง เอกสารสรุปประวัติของผู้สมัครและหลักฐานอื่น ที่แสดงว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วน ไม่มีลักษณะต้องห้าม หลักฐานว่าเคยศึกษาในสถานศึกษาที่ตั้งอยู่ในจังหวัดที่มีการสมัครรับเลือกตั้งเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 5 ปีการศึกษา หลักฐานว่าเคยรับราชการหรือปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานของภาครัฐ หรือเคยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในจังหวัดที่ลงสมัครเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 5 ปี และเงินค่าธรรมเนียมการสมัครคนละ 10,000 บาทครับ
ค่ะคราวนี้ค่ะมาดูเรื่องของประธานวิปฝ่ายค้านกันบ้างกับความเคลื่อนไหวหลังจากนี้นะคะที่ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วก็รวมถึงกำลังจะได้ครม.ชุดใหม่นะคะนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์นายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลค่ะสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนรักษาการประธานวิปฝ่ายค้านก็พูดถึงเรื่องนี้นะคะบอกว่าวาระการประชุมวันพฤหัสบดีที่ปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกระทู้ถามไปยังคณะรัฐมนตรีนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยยังอยู่ระหว่างการรอครม.ชุดใหม่เข้ามาแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อนก็เลยไม่มีกระทู้ถามนี้นะคะซึ่งนายปกรณ์วุฒิก็หวังด้วยว่านายกคนใหม่เนี่ยจะมาตอบกระทู้เพราะว่านายกต้องยึดโยงกับสภาที่เป็นอำนาจในระนาบเดียวกันนายกก็ควรที่จะเข้ามาสภาเพื่อให้สสได้ทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานแล้วก็ตั้งคำถามที่สำคัญที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติก็คาดหวังว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารจะเข้ามาตอบกระทู้และให้เกียรติสภาให้เกียรติตัวแทนของประชาชนค่ะ
ครับ เมื่อผู้สื่อข่าวนะครับถามว่าการที่ยังไม่มีครม.แล้วก็รองประธานสภาคนที่1จะทำให้งานของสภาชะงักหรือไม่ทางนายปกรณ์วุฒิบอกว่าถ้ายังไม่มีครม.ก็อาจทำให้งานสภาบางอย่างต้องชะงักลงไปบ้างบางเรื่องยืนยันว่าทำต่อได้แต่อาจจะมีข้อกังวลเกี่ยวกับข้อกฎหมายว่าครม.รักษาการทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งเป็นเรื่องของทางราชการที่ต้องตรวจสอบความแน่นอนหากบางอย่างไม่ชัดเจนก็คงยังไม่ดำเนินการต่อส่วนตำแหน่งรองประธานสภาคนที่1ที่ยังว่างอยู่นั้นตนก็มองว่าควรจะมีโดยเร็วเพราะการมีเพียงแค่ประธานแล้วก็รองประธานสภาคนที่2สลับกันทำหน้าที่ในวันที่มีการประชุมยาวนานทั้งสองท่านก็ทำงานหนักเช่นกันจึงคิดว่าต้องมีคนมาช่วยทำหน้าที่ในที่ประชุมและงานที่นายปฏิพัฒน์สันติพาดาอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1ทำค้างไว้ก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการต่อและรองประธานสภาคนที่1ยังมีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องกฎหมายต่างๆด้วยซึ่งเกี่ยวพันกับการประชุมสภาโดยตรงรวมถึงระบบ IT ของสภาเองที่นายปฏิพัฒน์ทำไว้ก็ควรจะมีคนมารับช่วงต่อครับ
ผู้สื่อข่าวก็ถามนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีกระแสว่าพรรคประชาชนเองเนี่ยจะส่งคนลงชิงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่1เหมือนกันซึ่งนักข่าวก็ถามเลยว่าเตรียมที่จะส่งนายสิทธิพลวิบูลย์ธนากุลสสบัญชีรายชื่อลงเป็นแคนดิเดตชิงตำแหน่งนี้ใช่หรือไม่ นายปกรณ์วุฒิก็บอกนะคะว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องแยกเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็คือจะส่งหรือไม่ส่ง ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ 100% ว่าจะส่งหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาโดยเฉพาะการแต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้านซึ่งตนเองเนี่ยก็คิดว่าต้องดูจังหวะเวลานะตอนนั้นว่าเหมาะสมหรือไม่อย่างไรที่จะส่งคนชิงตำแหน่งนี้ส่วนที่2ค่ะก็คือว่าจะส่งใครถ้าส่งแล้วเนี่ยจะส่งใครล่ะพรรคประชาชนก็ยังไม่ได้สรุปก็มีการหยิบยกชื่อในวงสสว่ามีชื่อคนไหนบ้างที่มีความเหมาะสมตอนนี้ก็เหลือประมาณ 3-4 ชื่อที่หยิบยกขึ้นมาคุยกันตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนค่ะ
เมื่อถามว่าจะติดข้อกฎหมายหรือไม่ระหว่างที่จะต้องเลือกผู้นำฝ่ายค้านกับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1เพราะอาจเสียตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งไปนายปกรณ์วุฒิก็บอกว่าสิ่งที่ตนพูดคือการที่จะส่งหรือไม่ส่งชิงรองประธานสภาคนที่1ต้องดูจังหวะเวลาในการเสนอผู้นำฝ่ายค้านว่าไปถึงไหนแล้วเพราะณตอนนี้เนี่ยเอกสารจากกกต.ที่ต้องยืนยันกลับมายังสภาว่าเราคือสสพรรคประชาชนนั้นกกต.ยังไม่ได้ส่งกลับมาฉะนั้นขณะนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรที่เป็นทางการทั้งสิ้นครับ
แน่นอนนะคะว่าตำแหน่งรองประธานสภาคนที่1กับผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยพรรคการเมืองเดียวไม่สามารถครอบครองทั้ง2ตำแหน่งได้ก็ดูอย่างในอดีตของหมออ๋องเนี่ยเมื่อหมออ๋องเป็นรองประธานสภาคนที่1ก็ต้องย้ายพรรคไปอยู่พรรคเป็นธรรมตอนนั้นนะคะก็นักข่าวถามว่าจะเลือกยังไงดีระหว่าง2ตำแหน่งนี้นายปกรณ์วุฒิก็บอกว่าจริงๆก็คือพรรคประชาชนต้องการตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็บอกว่าหากมองย้อนกลับไปอดีตเนี่ยก็มีหลายครั้งนะที่มีพรรคชัดเจนด้วยตัวเองอยู่แล้วว่ากำลังจะเป็นฝ่ายค้านแล้วก็ได้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านไปแต่ก็ส่งชื่อแข่งชิงประธานสภาหรือรองประธานสภาด้วยเพื่อแข่งกับพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งก็คิดว่าก็เป็นเรื่องปกติของสภาเพราะมองเห็นว่าใครที่อาจจะมีความเหมาะสมมากกว่าที่พรรคร่วมรัฐบาลส่งรายชื่อมาก็สามารถส่งไปชิงตำแหน่งนั้นได้แม้ว่าจะเป็นเสียงส่วนน้อยโหวตไปอย่างไรก็แพ้ดังนั้นก็เลยต้องมีจุดยืนบางอย่างที่จะต้องยืนยันโดยเฉพาะสิ่งที่นายปฏิพัฒน์ทำไว้ประชาชนก็สามารถมองออกได้ว่าไม่เคยมีรองประธานสภาคนที่1คนไหนใช้อำนาจหน้าที่เพื่อทำในสิ่งที่นายปฏิพัฒน์ทำก็มองว่าควรจะสานต่อเพื่อประโยชน์ของสภาค่ะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นจากทางด้านของสสพรรคประชาชนนะคะก็ตอบในนามของที่เป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนค่ะ
ครับ ทีนี้เมื่อพูดถึงพรรคฝ่ายค้านนะครับคุณทัดดาวคุณผู้ฟังมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจทางด้านของนายปกรณ์วุฒิเนี่ยก็เปิดเผยนะครับบอกว่าพรรคประชาชนก็ได้คุยกับทางด้านของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยถึงการระงับบทบาทของ6สสพรรคไทยสร้างไทยในฐานะวิปร่วมฝ่ายค้าน หลังจากที่มีการลงมติโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีไม่เป็นไปตามสถานะของฝ่ายค้าน ทั้งนี้ตนได้พูดคุยกับนายถากรตันทสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยสร้างไทยแล้วโดยทางนายถากรก็เข้าใจและเคารพการตัดสินโดยจะระงับกิจกรรมในโควต้าของพรรคฝ่ายค้านและยินดีจะลาออกจากประธานกรรมาธิการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสภาผู้แทนราษฎรซึ่งกรรมาธิการดังกล่าวก็เป็นโควต้าของพรรคก้าวไกลเดิมครับ เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงสถานะพรรคร่วมฝ่ายค้านที่พรรคประชาชนอาจถูกโดดเดี่ยว นายปกรณ์วุฒิก็บอกว่าตนมองว่าไม่ควรผลักใครออกไปจากพรรคร่วมฝ่ายค้านดังนั้นตนไม่มีทางตัดเยื่อใยหากพฤติกรรมต่างๆไม่ได้บ่งชี้ชัดเจนเพราะคิดว่ายังมีวาระต่อๆไปที่อาจจะพิสูจน์กันได้ว่าเรายังสามารถร่วมงานกันในฐานะฝ่ายค้านได้หรือไม่ครับ มีเสียงบางช่วงบางตอนของนายปกรณ์วุฒิเดี๋ยวไปรับฟังกันครับ
ผมคิดว่าต้องไปพูดคุยกับทางไทยสร้างไทยนะครับผมคงไม่สามารถนิยามได้ว่าเขาอยู่ในสถานะไหนนะครับแต่ เพื่อความเป็นธรรมนะในการคุยกันเนี่ยคุณถากรยังยืนยันกับผมว่า ในการลงมติในพุธที่แล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะไปร่วมรัฐบาลนะครับแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณถากรก็คงต้องไปคุยกันภายในพรรคไทยสร้างไทยเองแล้วก็คุณถากรก็ยังยืนยันว่าเขายังอยากเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านอยู่แต่เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันและยินดีที่จะหยุดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายค้านไว้ก่อนนะครับ ในการลงมติครั้งต่อไปที่ พรรคฝ่ายค้านอาจจะมีมติร่วมกันบางอย่างเนี่ยคุณถากรก็บอกว่าเขาก็ยังยินดีที่จะยืนยันพิสูจน์ตัวเองในอนาคตส่วนในอนาคตจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ผมว่าก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าจุดยืนที่คุณถากรแจ้งกับผมแล้วก็แจ้งกับสื่อมวลชนเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรต่อไปในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านนะครับผมคิดว่าผมไม่ควรที่จะผลักใครออกไปจาก การเป็นพรรคร่วมนะครับดังนั้นเนี่ย ผมก็คงไม่มีทางตัดเยื่อใยถ้าพฤติกรรมต่างๆเนี่ยมันไม่ได้บ่งชี้อย่างชัดเจน 100% นะครับผมก็คิดว่ามันก็ยังมีวาระต่อๆไปที่อาจจะพิสูจน์กันได้ว่าเรายังสามารถร่วมงานกันในฐานะพรรคฝ่ายค้านได้หรือไม่นะครับก็แต่ถ้าในณปัจจุบันก็จะเป็นอย่างที่ผมแจ้งไป
ค่ะซึ่งนักข่าวเองก็น่าจะจับสัญญาณว่าขณะนี้เนี่ยพอพรรคไทยสร้างไทย6สสคุณณัฐเดชคุณผู้ฟังพอลงมติให้คุณแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีก็สอเขาว่าเอ๊ะหรือว่าจะไปร่วมรัฐบาลและก็ยังมีอีกพรรคหนึ่งที่ล่าสุดก็คือยังไม่ได้แสดงท่าทีที่ชัดเจนปิดทางร่วมรัฐบาลนั่นก็คือพรรคประชาธิปัตย์นั่นเองนักข่าวก็ถามว่า
ครับ ครับ อืม ครับ
นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ถึงท่าทีก็ยังไม่ปิดทางในการร่วมรัฐบาลเรื่องนี้เนี่ยประธานวิปฝ่ายค้านมองยังไง คุณปกรณ์วุฒิก็บอกนะคะว่ากระแสข่าวนี้ตนไม่ทราบข้อเท็จจริงแต่ว่าสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์มายืนยันเลยก็คือว่ายังเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านกันเหมือนเดิมกระแสข่าวที่ออกมาพรรคยังไม่มีการพูดคุยอย่างเป็นทางการก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับพรรคประชาธิปัตย์ด้วยค่ะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำอีกว่าหากพรรคประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาลจริงจะตอกย้ำว่าพรรคประชาชนนั้นถูกโดดเดี่ยวใช่หรือไม่นายปกรณ์วุฒิก็บอกว่าตนเนี่ยคิดว่าตั้งแต่หลังเลือกตั้งคำพูดที่บอกว่าพรรคก้าวไกลถูกโดดเดี่ยวโผล่มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วซึ่งตนก็บอกมาตลอดว่าไม่มีพรรคร่วมฝ่ายค้าน พรรคไหนที่รวมตัวกันโดยสมัครใจพรรคร่วมฝ่ายค้านคือพรรคที่ไม่ถูกเชิญไปร่วมรัฐบาล
ค่ะพูดง่ายๆก็คือพรรคไหนที่เขาไม่เชิญไปร่วมรัฐบาลมันก็ต้องเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านอัตโนมัตินั่นเอง
ครับ ใช่
ก็ทำให้เรียกว่าพรรคประชาชนเองก็ไม่ใช่พรรคเดียวที่ไม่ไปร่วมรัฐบาลนะแล้วก็คุณปกรณ์วุฒิเองก็พูดด้วยว่าเผลอๆไม่แน่อาจจะเห็นประชาชนพรรคประชาชนไปร่วมกับ พรรคพลังประชารัฐก็ได้ในการมาเป็นฝ่ายค้านเพราะว่าไม่ถูกเชิญไปร่วมรัฐบาลซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้โอ้โหฝุ่นตลบนะครม.ยังไม่ได้สรุปชัดเจนว่าตกลงแล้วจะยังไงดีสำหรับเก้าอี้รัฐมนตรีแล้วก็
ครับ
ตำแหน่งต่างๆตอนนี้ค่ะ
เรียกได้ว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นไปได้หมด ก็รอติดตามกันต่อไปกับความเคลื่อนไหวนะครับทั้งฝ่ายบริหารแล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัติวันนี้สถานีนิติบัญญัติหมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกับพวกเรา2คนได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.ครับคุณทัดดาว ทองอิ่มและผมณัฐเดช เอียดปูมลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ